สวัสดีครับ เป็นอะไรอีกแล้วจานก๊อฟนี่
ได้คลังถอยคลัง ถอยมันคลัง ไปน้ำมันเลยแค่ความเปลี่ยน
อันตรายมากเลยครับนี่ ถอยทมสะครับถอยแรงไปนิดนึง
ยังไม่ร้อย มันจะหน้านายจะหนาครับรับเจอแต่เหี่ยวไปอยู่
เฮ้
มีตรอกข้าว
จะรัวกับข้าว
มาเม่นโม
น้อย เอาได้ตะขอมาจากไหนเขาล้างเหรอ
ขอล้างคอเวียนเนี่ยแต่เวียนเมียนน็อตสะดะมือเอง
บอก
เมียนน็อตเบอร์ เบอร์ เบอร์ เบอร์เบอร์เบอร์เก็ตนะ
เฮ้ นี่ครับ โอ้อันตรายมากเลยพี่น้อง ตรงนี้ก็สระครับนี่
เรื่องคลั่ง
โย้ย นี่กำลังใส่ตะขออยู่นะอาจารย์ก็โอ้ ล้อลอยเลยนะ ล้อลอยเลยครับ แบม นี่ครับ โอ้ อันตรายมากเลย สระครับนี่สระ ล้มไปในงานงอกเลยครับ
มีคนบอกว่า20 วันหายแล้ว โอ้พี่กระโดด
น้ำลึกด้วยนะครับนี่
กระโดดแป๊บเดียวลงน้ำแล้ว เอาพี่มุกมาได้ไง เอ้าก็เดินมา จะไม่ให้เดินมาได้ไงตอนเนี้ยตอนที่ยายจม
<coughs> มาลุ้นว่าจะดึงขึ้นหรือเปล่าครับ ฝั่งนี้ก็สระนั่นนี่ คือโอ้โห
มีใจมัดเฮ้ยมีใจมัดเฮ้ยที่บ้านนี่
ละดำ
เลย
ดำมันเลี้ย
อ๋อเรียกให้เรียก
บาด
ได้เด็ด
ไม่มีที่มัดอีกครับเนี่ย
นี่ปะตะกอเวียเป็นนอยเจ๊นี่ นี่นอยเจ๊
แนวเกลือ
มาเลยนี่ทำเจ๊
ต้องเมียสุดได้ส่งทางคลัง
แค่เรารับเที่ยวมั้ง เพื่อนโทรตามเลยพี่เวลาเลย
ควรโทรตามเหรอ แต่ว่า นี่ไว้นะ เป็นไรแรงบอก
ตาถ้าติดติดมันกบจัดอ้อยเลย
<laughs> โอ้อาจารย์ก๊อฟนี่อาจารย์ก๊อฟไม้แดงครับ
ไปน้องก็คุณก็ยังเร็วอ่ะไม่ได้ ตุ๊ด
จะเปิดอะไรกันอยู่กูหนังเน่านี่
ไปกูพาไปดูทาง
มันเมียนทอยโมคลังนี่นะ
ตอนนี้มันจะได้
ยุ่มได้มัดเจ้าเลยลือดับเลย
อะไรเหรอ
เอาไปก่อน มาเจอกัน ก่อน
ระวังลมทับนะรถลมทับนะ นี่ครับโอ้ มิดเลย
อันนี้รอยไข่ล้อ
เนี่ย
ล้อมึงเร็วล้อมึงเร็วกูมาใจเรา ลื่นด้วย
โอ้ย โอ้มีแต่
ได้ไอ้นี่มีแต่เชียว
สายทุบตัวนี่ ทีมงานกะโหลครับนี่
นอนเลยนะวะ
เมียนรอดอ่ะเมียนรอดอ่ะ
โรคใจนอนรัดไรสัน
เดี๋ยวนอนจรดอะไรวะในเตร
อาจงไม่มีน็อตเลยบอก
จอน้องเจ้าหน่อยสินะ
โอ้ เจ้าเฮ้ยเป็นเจ้า เตือนหมดเฮ้ย
ตัวบางหรือ
โอเคสรองแต่เลี้ยวเลย
เตือนหมดเฮ้ย
วิ่งเร็วเลย
ไม่สิปลีค่อยปลีปลีได้นี่
นี่ไอ้ยูนะเนี่ย
เต้าเลยฮะ
เดี๋ยวเนี่ยขึ้นเลยสรองแต่ขึ้นเราอย่างนี้นะ
เจริญได้แก่พังเต้าเฮ้ย
ต้นดึงมา
เรื่อยๆนะ
เอาเสียงใจเสียงไอ้ตั้งสัน อ๋อ
อ่ะมาดูครับ
เปิดโม่เลย
น้อยจอมเลยเหรอ ไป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 
เออ
เลยเอาเลย
โอ้ไม่มาเลยครับจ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 บ
បានកត្រា
อ๋อต้องตั้งลำทำไมเนี่ยตั้งเอฟขนมบ้านติดบ่
អាមួយទៅធ្លាក់ទៅបានកត្រាអុយលើ
เฮ้ยมันโตเด้เรื่องโตรถไปสลาเลย
ទៅបានទឿញ លើ
ចង់ទៅជេចង់មួយទៅជេ
ตั้งถอยตั้งลำถอย มือตะมือขนม
นอเต็ โอ้ยมาเธอตามมือตามเครียดอ่ะ
มายืนตรงนี้น่าจะได้นะครับ โอ้ อันตรายมากเลยครับ หน้าบอกว่ามาอีกนิดนึงนิดนึง อาจารย์กอบไม้แดงจัดให้เลยครับเต็มสตรีม มิดลำครับ ไหนคนไหนฝีมือหน่อย ให้คนใครโอ้ ตาบอกเอาอีกเอาอีกบ่
ฮะ
เอาอีกเอาอีกบ่ มาอีกนิดนึงนิดนึงบ่
นี่หนึ่งข้างหลัง เลย
<laughs> พอวิ่งเอาจอบมาขุดให้เลยครับ <coughs> ลากจูงโดยอาจารย์นุ
ខ្ញុំពើតក្នុងពើតទេ
เต้บัด เต้เจ๊ไอ้ เจ๊ไอ้บัด ตอนนี้ดำลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ย นี่พระเอกบ่ ฮะพระเอกบ่
បានរត់ទៅនោះមួយថ្ងៃសិន
จับเอก
នោះហាក់ថ្ងៃ
จับเอก
เอา โอ้ เรียบร้อยครับ สลิง เป็นตัวให้ดิ
มันเอ็มเป็นตัวให้สิ
โอ้มัน
ตัวเต้อันนี้ มีโบยอย
กองมันเต้ากองมันไกลนี่กองนี้เลยโอ้กองมันไกลบ้านนี่ โซ่
นั่นลุง
ตามมือในเมโซ่เลย โอ้ก็อาดูตัวพิว
ไอ้ ผมมาตรงลูก
เอาตับปั๊บ บ้านกริ่งไปนะมากริ่ง
ปลามืดเมียโซน
ของกระโดดไก่ลัง
ตื่นเต้าเลยไกลมันไม่มา
โอ้ ทีมงาน ซอสบายกงครับนี่
ไม่มันขึ้นจากตรงทะเลโม
นี่ครับจัดให้ครับเสียกอบไม้แดง สังกัดวีระคาบล็อกครับ
ตื่นโต้สบาย
อาจารย์นุดึงสลิง ขาดหมดเลย
อร่อยแน่
โอ้พระเอกมาแล้วครับนี่
ลิงชิบหายโอ้นี่
โอ้หน้าดำคำเครียดมาเลย
ยังอยู่โม
<laughs>
ตอนนี้ก็มาชอบไรแม่ละมึงอีก
ลาก
เตี้ย
หน้าละเธอท่าจับโซ่หน่อยไหม เตะจับดูเจ <laughs> เออ
มึนเดินนะ
เขาเรียกจ้าเลย
เจ้าที่นี่ให้ทำนะ
ไม่ใกล้เยอะ
มาระบบมาต้องหูเนบที่แบบกรรมเลย ซอน
เดี๋ยวน้องไม่ฟันมันเตี้ยไปไกลจริงเนี่ย อันนี้ไปฟัน
โอเค ขึ้นเรียบร้อยครับ
แน่นอนแล้วว่ะสู
อาจารย์ก๊อฟก็ถูกใจใหญ่เลยเนี่ยอย่าเหยียบพี่จ่าของเราเด้อ แน่ไม่เจนพี่จ่าเนอะ <laughs> โอ้นี่ครับพระเอกของงานวันนี้ นายนาบอกว่า อาจารย์ก๊อฟเมาหรือเปล่าเนี่ย แม่น้องเดกาโทรตามแล้วครับเลยเหม่อไปนิดนึงใช่ไหมปาจง <laughs> โอเคครับขึ้นมาที่เรียบร้อยครับ ฝากกด ไลค์กดติดตามให้กับช่อง นายแต๊กหกล้อซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ เพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปดีๆมันๆแบบนี้ ครับกดติดตามกดสับตะไคร้ให้ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ